นะคะถ้าชัดอย่างเงี้ยอย่างเช่นบอกว่าจะไปทำนิคมอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยางพาราสมมตินะถ้าวอลลุ่มพอเงี้ยทุกจังหวัดก็หาจุดที่ตั้งอย่างเงี้ยกระทรวงอุตสาหกรรมลงไปคิดให้ง่ายขึ้นเราก็จะมีแผนในเรื่องของ บี โอ ไอ แผนส่งเสริมการลงทุนลงมาที่โซนนี้เลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นถ้าได้อย่างเงี้ยจะดีมากนะคะส่วนเรื่องสนามบินจริงๆเราก็เห็นเหมือนกันเพราะว่าการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาโจทย์เรื่องของความ convenience เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็เดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีชัชชาติรับไปศึกษาว่าโซนเนี้ยควรจะมีสนามบินเข้ามาทำอย่างไรแต่ก็นั่นก็ขออนุญาตว่าเลิงนกทาก็คือหนึ่งในทางเลือกนะคะและเดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีดูมุมอื่นๆด้วยเพราะว่า เราก็เช่นกันเราก็ต้องไปเอาต้นน้ำมาเหมือนกันถ้าเราตั้งในสิ่งที่เราอยากได้แต่ปรากฏว่าคลัสเตอร์อื่นเขาไปไม่ได้แน่นอนเราก็จะไม่มีคนมาฉะนั้นคงต้องดูตัวรวมว่าอย่างเช่นจุด international จุดใหญ่อยู่ไหนแล้วเวลาเขาจะเดินทางมาที่นี่เราจะไปเอาดึงนักท่องเที่ยวของต่างประเทศหรือนักท่องเที่ยวอื่นมาที่นี่ได้อย่างไรนะคะนั้นโจทย์ที่จะต้องกลับมาย้อนกลับมาที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยทั้งสองจังหวัดท่านต้องไปทำการบ้านว่า ฐานวันนี้ฐานที่เราแน่นฐานที่แข็งแรงคืออะไรวันนี้เราเจอแล้วเช่น บอกว่ายโสธรก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์ มุกดาหารคือเมือง ชายแดนแล้วก็มีสมบัติทางด้านของลุ่มน้ำโขงถูกไหมคะนี่เป็นจุดใหญ่นะคะถ้าจุดใหญ่เนี่ยก็น่าจะมาพัฒนาในเชิงของว่าถ้าเราจะไปหากลุ่มคนซื้อหรือกลุ่มที่กินกำลังคืออะไรนะคะถ้าถามอย่างเร็วๆอย่างเงี้ยสมมติว่าข้าวเราส่งออกไปนอกไปตลาดยุโรปถามว่าเราจะรองรับตลาด ท่องเที่ยวยุโรปไหมแทนที่จะเป็นเป็นโฮมสเตย์แต่พัฒนาไปสู่ long stay ซะแปลว่าเป็นเมืองรักสุขภาพ ทั้งหมดเป็นเมืองอินทรีย์เมืองทางด้านนี้ทางนั้นพวก fair trade ต่างๆที่อยู่เมืองนอกเขาก็อาจจะมาเพราะเขารู้ว่าซอสจากนี่เราจะพัฒนา value add ไหมเรื่องของพวกออร์แกนิกทั้งหลายเราจะทำแพทย์แพทย์แผนไทยไหมเราจะกระทรวงสาธารณสุขลงไปทำสปาเชิงท่องเที่ยวไหม แทนที่เราจะไปทำขายในส่วนอื่นที่ไม่เข้าเนี่ยทำไมเราไม่ทำอย่างนี้มองคนเดียวมาเนี่ยมองกลุ่มตลาดให้ชัดแล้วที่เหลือหมุนตามให้ได้ทั้งหมดเพื่อคนที่มาเนี่ยเขาจะได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ไม่ใช่ว่าเขามาถึงแล้วมาซื้อข้าวแล้วเขากลับไม่ใช่เราต้องทำยังไงให้เขาอยู่ถามว่าที่นี่ขาดอะไรการที่จะเพิ่มการท่องเที่ยว ขาดจำนวน volume ท่านเอา volume มาไม่ได้ต้องต้องเพิ่ม length of stay คือทำให้ยาวขึ้นก็คือทำยังไงให้ดึงก็โน่นน่ะสปาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าคนที่มาที่นี่คงไม่ใช่การทำสถานที่ที่จะท่องเที่ยวที่เชิงเอ่อ entertainment แต่จะเป็นเชิงสุขภาพก็ทำเมืองให้น่ารักเพราะว่าดูจากสภาพว่าเป็นอย่างนั้นส่วนมุกดาหารใกล้อยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะพัฒนาเป็นกึ่งเมืองสีเขียวแต่ไม่ต้องเท่าน้ำหนักเท่าเพื่อเป็นทางเลือกให้คนได้ไปเที่ยวมากขึ้นเพราะท่านเป็นทางผ่านมุกดาหารเป็นทางผ่านฉะนั้นมุกดาหารก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีก็ไปดูเรื่องของการพัฒนาลุ่มน้ำโขงทั้งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้ดีเรื่องของการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวให้น่าอยู่ฉะนั้นคนมาเขาก็จะแวะมาเมืองนี้มากขึ้นเขาก็จะมีเวลาในการอยู่นานขึ้น การใช้กลุ่มจังหวัดเข้ามาร้อยเอ็ดต่างๆมาเป็นคลัสเตอร์นี้ถ้าท่านจะตัดสินใจอย่างนี้ก็เราจะเพราะว่าเราทำอย่างนี้ทีละจังหวัดแล้วเราจะจัดคลัสเตอร์ถ้าได้คลัสเตอร์นี้เป็นโซนของสุขภาพท่านได้แน่นอน long stay ท่านได้แน่นอนสังคมผู้สูงอายุวันนี้เผลอๆรองรับญี่ปุ่นได้ด้วย ลองดูสิคะ แล้วอาเซียนก็สอนภาษาญี่ปุ่นด้วยต้องมองภาษาที่สอนด้วยก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะคือเราต้องมองลูกค้าเป็นศูนย์กลางมองคนจ่ายตังเราเป็นศูนย์กลางว่ารายได้จริงๆของจังหวัดเนี่ยคือใครฐานอยู่ไหนต่างประเทศคือโซนไหน และในประเทศคือใคร พฤติกรรมอย่างไรถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ลึกซึ้งนะแล้วดูว่าพื้นฐานเรามีนะเราหมุนตามอันนี้ท่านจะได้หมดเลยค่ะในการงานเสริมอันนี้คือก็ฝากข้อคิดตรงนี้ไว้นะคะก็อยากให้จังหวัดลงไปดูให้ละเอียดแล้วก็ถ้าพัฒนาตรงนี้มันจะเกิดความชัดเจนนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็พร้อมที่จะ เรียกว่าใส่แผนปฏิบัติให้แล้วก็รวมถึงงบประมาณแล้วก็เรื่องของแรงจูงใจในการลงทุนทั้งในส่วนของกระทรวงการคลังทั้งในส่วนของ บี โอ ไอ การส่งเสริมบริการจากภาครัฐที่จะเข้าไปเต็มระบบนะคะอย่างกระทรวง ศึกษามีพร้อมแล้วมี Fitness Center แต่ต้องจัด ให้ชัดก่อนว่าท่านจะเอาอะไรถ้าท่านเอาอะไรเนี่ยที่เหลือหมุนตามหมดค่ะฉะนั้นศูนย์กลางตรงนี้เป็นตัวสำคัญที่จะหันนั้นวันนี้เราทำทั้งหมดนะคะก็กล่าวโดยสรุปว่า เรา run เวิร์กช็อปนี้เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้จังหวัดแต่เราจะยึดเรื่องของ strategy focus เป็นศูนย์กลางเพื่อให้เกิดการหมุนที่ครบวงจรถ้าเราไม่วางด้วยตัวยุทธศาสตร์ที่ชัดนะคะมันก็จะหมุนยากฉะนั้นวิธีการก็คือยุทธศาสตร์ที่กลับไปหาทิศทางให้ชัดเจนตรงนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างของเรานั้นหมุนตามแล้วทุกหน่วยงานจะหมุนตามด้วยนะคะก็ขออนุญาตเรียนฝากย้ำไปตรงนี้นะคะก็ คงขออนุญาตสรุปเลยนะคะท่านเลขาสภาพัฒน์
ครับครับ
<laughs> ขอถือโอกาสนี้มองเห็นหน้ากันหน่อยนะคะก็ขอถือโอกาสนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าจากการที่ทั้งทีมที่เตรียมงานล่วงหน้าสองวันนะคะทั้งส่วนกลางกพกพร สำนักงบประมาณสภาพัฒน์นะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะแล้วก็รวมถึงพื้นที่ทุกท่านที่ร่วมกันทำงานมาวันนี้อย่างน้อยเราได้มีการเข้าใจในทิศทางที่ไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะคะแล้วเราก็เห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันแก้ไขแล้วก็เพิ่มต่อยอดเติมเต็มตามยุทธศาสตร์ที่เราพูดคุยกันดิฉันก็เชื่อว่าจุดต่างๆที่บอกเป็นกราฟเผลอๆกลับมาดูปีหน้ากราฟนี้อาจจะเลยเส้นขีดตรงกลางไปหมดแล้วนะคะถ้าทุกคนมาร่วมใจกันนะคะก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการลงพื้นที่ได้เรียนรู้และได้เข้าใจวิถีชีวิตแล้วก็พบว่าจังหวัดยโสธรกับมุกดาหารเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์มีความน่ารักค่ะก็เชื่อว่าใครมาเห็นก็คงอยากจะมาค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือครับ